ครม.อนุมัติทุ่งหนองแด จังหวัดอุดรธานี เป็นพื้นที่จัดมหกรรมพืชสวนโลกปี สองห้าหกเก้า หากจำกันได้นะคะ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองห้าห้าสอง และเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองห้าห้าแปด เคยได้มีมติเรื่องมาตรการอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำสำหรับพื้นที่ที่ดินสาธารณประโยชน์ แปลงทุ่งหนองแด ตำบลกุดสา อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ทั้งนี้ในการประชุมครม.เมื่อ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานั้น ได้มีการขออนุมัติยกเว้นมติครม.ดังกล่าว เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าดำเนินงานในพื้นที่ทุ่งหนองแดได้ และเตรียมความพร้อมส่งมอบพื้นที่ดังกล่าวให้แก่สมาคมพืชสวนโลกระหว่างประเทศ หรือ เอ ไอ พี เอช ซึ่งมีกำหนดการต้องส่งมอบพื้นที่ หก เดือนก่อนพิธีเปิดงาน มหกรรมพืชสวนโลกปี สองห้าหกเก้า นั่นก็คือต้องส่งมอบพื้นที่ภายในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองห้าหกเก้า อย่างไรก็ตาม ทางครม.ก็มีข้อเสนอแนะ เพื่อให้การดำเนินการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกนี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีความคุ้มค่า เหมาะสม และเกิดประโยชน์สูงสุด จึงแนะนำให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย และสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ และหน่วยงานผู้รับผิดชอบหลักในการจัดงาน ช่วยกันพิจารณากำหนดแผนบริหารจัดการการบำรุงรักษาและการใช้ประโยชน์จากสิ่งปลูกสร้าง และพืชพันธุ์นานาชนิดภายหลังจากการสิ้นสุดมหกรรมพืชสวนโลก ทั้งนี้ก็เพื่อให้มีความเหมาะสมและให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าสูงสุด ก็อาจจะพิจารณาให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอันใหม่ในรูปแบบของสวนพฤกษศาสตร์หรือโบทานิกการ์เด้นประจำจังหวัดในอนาคตก็เป็นไปได้ นอกจากนี้ยังได้ให้คำแนะนำให้กรมทรัพยากรน้ำและกระทรวงเกษตร กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันสำรวจตรวจสอบสภาพพื้นที่ชุ่มน้ำและปรับปรุงทะเบียนรายนามพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับท้องถิ่นในภาพรวมให้เป็นปัจจุบันมากขึ้นด้วย ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทย แถมอาจจะเป็นการสร้างจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของประเทศไทยก็เป็นไปได้นะคะ